เนี่ยแซ่บเด้ออ่อนไหมนี่เย็นไหมอุ่นข้าวเดียว
น้ำแก๊สอุ่นซื้อ ไหน
น้ำกินที่ใส่ละแม่
ว่าตั้งบ่เย็นนะ
ในรถ
อุ่นปะอุ่นปะเนาะข้าวเดียว
อุ่นอุ่นร้อนค่อยแซ่บ
เนี่ย
ต่อยอุ่นนี่แม่บอกอุ่นให้
เอาทับพี่มาเนี่ยเอานี่ใส่เนี่ย
แม่ก็ได้ไปอุ่นนี่
นี่มันมีอยู่แนวเด่น น้ำปลากับไม่เหลือ
วิ่งเลยเนาะ
กำลังลงอยู่ เอ๊ะ เอาไปในรถงามบ่ งามค่ะ ไม่ดีตรงบ่วงแล้วแขนค่ะโลกลงบ่เงียบจังเงียบเลยบ่ดังเงียบดังอะไรเอ้ยมี
มีหลายบ่เอาเราไปยังไง ไปท้ายแต่โกโก้เนี่ยเดี๋ยวท้ายท้ายประวัติแล้วโกแล้วแบบ ท้ายประวัติ เคยดูที่สองมาต้องอาบน้ำนี่หนาวเลยหนาว ท้ายไปทางมัน เว้ยแม่ตัวนี้ต้องท้ายหนัง
ครับสวัสดีปีใหม่ ครับวันนี้วันที่31 ธันวานะครับ ก็ เอาซูมยังไงวะ ซูมยังไงเปเตอร์มองหน้า
ดึงใจให้น้องต้องเศร้า
ซูมแบบไหนวะแบบ
ใช่พี่ก็เปิดเป็นท้ายหรอกพี่
ไอ้สติก่อน
ยังนอนหลับฝันดีวะ ฮะ คุยกับใครพี่ยิ้มบ่ ยิ้มใส่ อ๋อ บอกว่าพี่น้องมาครบอยู่วังสินะจ้า นี่คือ น้องหมิงนะครับ หลานย่าจีนนะครับกำลังคุยกับสามีอยู่
หัวเมาที่สุด
เอ้า มาแล้ว เอาแก้วมาแก้วมาครับพ่อ ครับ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 
เสียใจเอา
เอาเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยโอ้เอาโอ้นี่หลาน หลาน เดี๋ยวแอนมา แอนเอาลิ้นเราฮะ
กูไปหาพี่สองกู
โอ้เอาหัวออกโอ้เดี๋ยวออกให้เดี๋ยวเอาหัวออก
พี่สองกู
โอ้ โอ้บ่เป็นหยังไว้แล้วเดี๋ยวบ่เป็นหยังภาษาหัวกันยับออกได้ บ่เป็นหยังพอเดี๋ยว บ่เป็นหยังหรอก บ่เป็นหยังพอเดี๋ยวไปกินเหล้ากันพ่อกินเหล้ากัน
กินดอกกินเหล้ากัน
กินเหล้ากัน
ต่อยแล้วกินเหล้าต่อยกินเหล้า
กินเหล้ากันเอานั่ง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 เอานั่งนั่งบ่เมาดอก เดี๋ยวเอื้อนหลาน สำรวจตอนนี้กำลังกินอาหารเช้า อาหารเช้าก็มีก้อย มีนะ
นั่นนั่นข้อที่เรียบร้อยเลย
เนื้อสดๆกำลังกินอยู่ตอนนี้ สักหน่อยก็จะมีข้าวปุ้น เลี้ยง ตอนนี้กำลังทำน้ำยาอยู่
เห็นป่ากินเยอะหน่อยว่าเห็นป่าแต่เห็นใหญ่กินเยอะหน่อย
อันนี้คือคนมาจากชลบุรี What is your name?
ยุ้ย
My name is My name is
My
Mong. My name is Mong Kham.
Your name?
Where you come from? From Las ฉบังแหลมฉบังเอาพอกันอย่างน้อยได้อีก
เหลือตรงนี้ มาตีก่อน มาตีก่อนเจ๊ ใช่ไหมแบบ โอ้ยแจก อ๋อ ไปยุ่น กูเก็ตตีน ไปว้างมึงหันอ่ะ มองหลังล้างบ้าน ไปยุ่น เฮ้ยใช่ มาไปยุ่น
มันจะบอกว่าไปเขาไปจ้างเขาให้เลย
ปานบัตรต้องเนี่ยถ่ายมาเอาถ่ายมาเหรอมิ้งคุณ จะมาถ่ายนั่นตุ่มเบิร์มาสุภาพไปคนเมืองน่ะ
บังดู
น้องมิ้งปานนันว่าแต่บ่มีเงินไปถ่ายยังก็ดอแดงลูกบ่ได้ขยายยังก็ดอแดง
ถ่ายมาให้ทางบ้านเนี่ยจุดแล้วอยากได้
โอ้มันตั้งแล้วเลย
ตั้งให้แล้วตั้งเมื่อยังงามเมื่อยัง
ดีจัก
โศกว่าไปหวนเขาขึ้นโศกขึ้น มาถ่ายพี่กับเมียฝรั่งนี่แล้ว ถ่ายเมียฝรั่ง
ถ่ายแบบ
ยกให้แม่ตุ้ย เอายก เดี๋ยวไปใส่กล่องเขาเห็นเนี่ยเมียฝรั่งบอกเขา เอาไว้วันนี้ตอนเขาส่งนะตอนทำพิธีอย่างเนี่ย ถ่ายไว้ไป ส่งหนาที่สวยนะเอายืนเนาะยืนยืนถ่ายรูปกันนะ ยืนถือยืนถืออะไรกันถ่ายตรงนี้ฝรั่งเขาโกรธลูกคิดเนี่ย ถ้าเขาได้เป็นเศรษฐีเขาสิลืมเขานะ มามามาเลยมาละ เดี๋ยวไป
บอกไปเอากล้องเขากล้อง เขาก็มีสอยรอสอยน้องมิ้งให้เม
แม่
นะ
ไม่มีไหมแม่
จำใช้กันเลยหรอกเลย
พ่อเอาพี่เอาไปเนี่ย
มาเหมือนกันกินบ่
น้องเมย์ใส่เขาหญิง
ซูมน้ำในหลานน้ำในซูม ครับต่อไปเราจะเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดนครราชสีมา จุดหมายแรกก็คือสวนสัตว์จุดหมายที่สองคือดอกบัวหลังจากนั้นเราก็จะเดินทางกลับครับสวัสดี
มาเทียเทียดบอกมาเทียเทียด
เอาสูงก็แย่แท้จ้ะ
ให้ผมเนี่ยเว้ยไม่ใช่แย่หยัง
มีน้องนี่น้องอุ้ยอู้1,000 5,000
เก่งมารู้ได้ปะ ถูกมา ผู้ใดบ่าหัน
น้องเมีย อันเริ่มกินยาฝาดไล่โจรอย่างไว้ไม่กินอีกเลยเริ่มหมดแล้วมากิน
นี่ขันปากขัน
จืน ยิ้มเลยนะ
30,000ไม่ได้ได้ว่า35,000
มาขันหลงขันมันกันเอง
จี้บอกจี้บอกไว้
แต่ว่าพวกไหนแม่วะ
ปอมแปมซุ่มตรงไหน
ไปอัดเอาดอก
คอยได้ไปทุ่มเดียวว่ะกด
สวยสวยสวย
เอาลงมาติ
เงินแล้ว2,000เดียวไหนแล้วเนี่ยมาบอกไปแล้วมันถือเลย2,000 ไปเลยหลานเราไปเนี่ยมาเตือนให้มา2,000เนี่ย
ไปเลย
หาผู้หาผู้มาเลี้ยงหลานเอง นี่ได้ไหน2,000